สวัสดีชาว HIP ทุกคนค่ะ วันนี้เรามีของเด็ดที่จะมาแนะนำจะพาคุณเข้าสู่ยุคประตูอัจฉริยะ และจะทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นกับ HIP ชุดควบคุมการเปิดปิดประตูรุ่น CMY3215 แค่กดปุ่ม push ก็สามารถเปิดปิดประตูได้ในพริบตา ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือที่ทำงาน ก็สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย จุดเด่นของเจ้าตัวนี้อยู่ที่ความง่ายในการติดตั้ง เพราะไม่ต้องเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประตูเดิมเลยค่ะ ติดตั้งง่าย พร้อมดีไซน์กระทัดรัดที่ทันสมัย แต่ว่าเจ้าน้องตัวนี้นะคะ จะรองรับแค่ประตูบานเลื่อนอย่างเดียวค่ะ สำหรับเจ้าตัวควบคุม CMY3215 สามารถเลือกใช้ทั้งเซ็นเซอร์และรีโมทคอนโทรลได้ค่ะ และนอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับ Access Control ถือได้ว่าครบจบในหนึ่งเดียวค่ะ สำหรับเจ้า CMY3215 ผลิตจากวัสดุที่แข็งแรงทนทาน และสามารถใช้งานได้ยาวนาน และที่สำคัญยังสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน HIP IoT ได้อย่างง่ายดายค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ชีวิตสะดวกสบายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น HIP CMY3215 คือคำตอบ อย่ารอช้า เปลี่ยนประตูธรรมดาของคุณให้เป็นประตูอัจฉริยะได้แล้ววันนี้